ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเฮดิสันในเพจขุมทรัพย์พญานาค
โทสะเป็นปัจจัยเกิดโลภะแทน
วันนี้นะครับวันวิสาขบูชาทราบข่าวว่า
เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัย
เลขที่ เอฟ ซี จุดไว้เพื่อจะไป
สัตว์ตายจากภูมินี้ไปเกิดในภูมินั้นตายจากภูมินี้มาเกิดในภูมินี้
เวียนเทียนปรากฏว่าเลขนี่ไฟไหม้นะครับ ไฟไหม้กระถางเลขนะครับเหลือเลขสามตัวยังไม่ไหม้นะครับ
ญาณที่สองในมัคคญาณพระองค์ทรงพิจารณา
เราไปดูว่าเหลือเลขอะไรนะครับไปดูกันครับผม
เห็นด้วยอภิญญา เหมือนวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วัน
อยาก ไม่ต้องเผาหรอกพี่ เดี๋ยวจะดูจะเอาเลข
จะไหม้กระถางกันนี่
เสาร์อาทิตย์
ไหม้กระถาง
มันไม่ได้แปลก
ดูดีเลยครับทุกคนเลขไฟไหม้แล้ว
แต่ที่มันแปลก
ครับเลขไหม้ครับเลขไหม้มันไม่เคย
เลขไหม้
มันประเสริฐ
ครับธูปไม่เคยไหม้แบบนี้นะครับท่านผู้ชม
ก็หมายความว่า
ไหม้
อืม
พระมหา
เลยครับ
ชม
สัตว์
ขอสาธุ
นะคะ
คือผู้บำเพ็ญ
สาธุเป็นประกาศ
เลขอยู่ใน
บารมีเพื่อเป็นพระพุทธ
เลขอยู่ในธูปแล้วแต่ว่า
ทูบไหมนะคะ
เจ้า
แต่ว่ารู้เลขอะไรไม่รู้
เมื่อพระองค์สร้างบารมีมา
เขาจุดตัวเลขแต่เลขมันไฟไหม้
ดูเลขนะคะว่ามันไหม้ถึงตรงไหนนะ
บริบูรณ์แล้วพระองค์ได้มา
อ่ะเราลุ้นกันตัวไหนนะครับ
ไม่แน่นะคะ
ประสูติ นะได้มาประสูติ
อาจจะมาเลข
อาจ
ตรงกับ
นี้ก็ได้
อาจจะ
วันเพ็ญ
หายเลย
มาเลข
สิบห้าค่ำเดือนหก
โอ้เลข
ยังอยู่ไหม
ตรงกับ
เหลือแต่สองสามเจ็ดครับเหลือ
วิสา
สองสาม
แต่สอง
ขะดาว
เจ็ดบ่
สามเจ็ด
ดวงนี้หมุนโคจรมาครบพอดี
ครับนอกนั้นก็ไปหมดแล้วครับ
นี่เป็นความอัศจรรย์ข้อที่หนึ่ง
เหลือสองสามเจ็ดบ่
สาธุสาธุนะครับ
ธูปจุดหลายจุดหลายที่นะครับแต่ว่าเลขไหม้เอาไฟไหม้
เมื่อพระองค์ ทรง
เลขไหม้หมด
เจริญพระกำลังแล้ว
ไม่ปกติธูปไม่เคยไหม้แบบนี้นะครับท่านผู้ชม
อภิเษกสมรสเกิดความเบื่อหน่ายออกบวช
ไหม้ถึงก้านหมดเลย ครับผมก็วันนี้วันพระใหญ่ด้วยวันพระใหญ่
บำเพ็ญ บารมีในการแสวงหา
วิสาขบูชา
วัน
วิโมกขธรรม
ที่วัด
วิสาขบูชานะครับทุกคน
อันเป็นทางหลุดพ้นจากกองทุกข์
เทพสาวนารามครับผม
แล้วก็มา
เมนิดเลขอะไร
เดี๋ยวให้ให้ดู
เกิดอัศจรรย์
ยังเหลือเลขอะไรนะสองสามเจ็ดบ่
ได้มาตรัสรู้ตรงกับวัน
ให้ดูบรรยากาศนะครับ
ใช่ไหมดูให้หน่อยนะครับ
ที่
ดูเลขก่อน
เลขอะไร
ดูแต่เดี๋ยวไม่หมดก่อน
วันที่
ตกใจหมดครับ
เดือนชื่อว่าดาวชื่อว่าวิสาขะหมุนโคจรมาครบเป็นวันเพ็ญเดือนหกเช่นเดียวกัน
พี่น้องเราโอ้พี่น้องเรามาแล้วเยอะแยะเลยไป
พระองค์ได้มาตรัสรู้
เลขอะไรเมนิด
ไหนเลขทูปนี่เหรอเลขทูปนี่สองสามเจ็ด
ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
เหลือแต่สองสามเจ็ดไม่ไหม
นี่เป็นความอัศจรรย์ข้อที่สอง
ทุกคนเหลือแต่สองสามเจ็ดไม่ไหมนะ
แล้วพระองค์เผยแผ่พระธรรมคำสอนหลังจากตรัสรู้แล้วไปอีกสี่สิบห้าพรรษา
เดี๋ยวพอหันหัน
แล้วพระองค์ก็ได้ไปเสด็จดับขันธปรินิพพานที่ใต้สารวโนทยานใต้ต้นไม้สาละนางรำทั้งคู่
เลข อ่ะมาหันหันหัน เหลือแต่สองสามเจ็ดทุกคนเนี่ย สองสามเจ็ดสองสามเจ็ดเด้อนะครับ
ที่เมืองกุสินารา ก็ตรงกับวัน
เลขไฟไหม้นะครับจากมืดๆไฟไหม้เลยครับ
ที่ ดาวดวงหนึ่งชื่อว่าวิสาขะหมุนโคจรมาคบกันพอดี จึงเป็นความอัศจรรย์ฉะนั้นวันวิสาขบูชาจึงชื่อว่าเป็นวันที่ตรงกับวันที่
เลขไฟไหม้สองสามเจ็ดเอ็ดว่าเลขนี้เลยครับเพราะว่าอยู่แล้วล่ะ สองสามเจ็ดนะครับทุกคน
การประสูติของพระมหาสัตว์เป็นวันที่ตรงกับวันที่พระพุทธองค์ตรัสรู้
สองสามเจ็ดเด้อนะครับขยายดูนะครับทุกคน
และเป็นวันที่ตรงกับวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน
ขยายดูนะครับนี่ สองสามเจ็ดนะครับเลขไฟไหม้สองสามเจ็ดนะครับ สองสามเจ็ดเลขไฟไหม้วันวิสาขบูชานะครับ
การเกิดขึ้นแห่งรูปกายของพระองค์นั้น
ดูสิไหม้อย่างแรงเลยไหม้การทูบนะครับ
เป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะศึกษาธรรมชาติเมื่อพระองค์ได้มานั่งทำความเพียรที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์
ไหม้การทูบในเจ้าแม่ตะเคียนเทพเด้อทุกคน
พระองค์ได้ทรงเจริญอานาปานสติ จึงเป็น เหตุให้พระองค์ได้ว่าทุกข์เนี่ยมันเกิดมาจากเหตุคือตัวสมุทัย
ครับทุกคนนี่หลังจากที่เลขไฟไหม้เลขตัวอื่น เยอะแยะนะครับแต่ไหม้หมดแล้วเหลือแต่เลขสามสองเจ็ดที่ยังไม่ไหม้อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ครับ
สมุทัยคือเหตุใกล้กับสมุทัยคือเหตุไกล
กับแม่ตะเคียนเทพนะครับวันนี้ท่านให้แล้วนะครับ
เหตุไกลนี้ได้แก่
ทุกคน
ถ้าเราสร้างคุณงามความดีญาติโยมไหว้พระสวดมนต์ทำบุญใส่บาตร
ท่านให้แล้วเลขเยอะนะครับหลายคนมาจุดเลขเอาไว้ แต่ว่าปรากฏว่าไฟไหม้หมดเลย ไหม้จนเกลี้ยงจนเหลือสองสามเจ็ดที่ยังไม่ไหม้ก็แสดงว่าท่านให้ตัวนี้นะครับ
แล้วก็ตั้งใจความปรารถนาว่าสาธุ
ท่านไม่ให้เยอะนะครับสองสามเจ็ด
ด้วยอำนาจพลาอานิสงส์แห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำบุญในวันนี้
สองสามเจ็ดเด้อทุกคนสองสามเจ็ดนะครับแม่ตะเคียนเทพเด้อนะครับวันค่ำคืนวัน
ขอให้ข้าพเจ้าเอาสิโยม
วิสาขบูชานะครับ
ขอให้ข้าพเจ้าเกิดเป็นมนุษย์
เดี๋ยวไปดูอีกครั้งหนึ่ง
ขอให้ข้าพเจ้าร่ำรวยขอให้ข้าพเจ้าสวย หรือขอให้ข้าพเจ้าเกิดเป็นเทวดามีความสุข
นี่ครับที่อยู่ก็สองสามเจ็ดทุกคนสองสามเจ็ดที่ยังไม่ไหม้
หรือขอให้ข้าพเจ้าเกิดเป็นมนุษย์รูปสวยรวยทรัพย์นักผู้ดีมีวิชาก็ว่ากันไปตามเรื่อง ไอ้ความปรารถนาความตั้งเป้านี่แหละโยมคือตัวสมุทัยตัวสมุทัยนี่คือตัวเหตุไม่ใช่ตัวผล
หันให้ตรงๆกับสองสามเจ็ดเด้อทุกคนในสองสามเจ็ด ตัวอื่นมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่า บางทีคนจุดเยอะนะครับแต่ว่าที่ยังอยู่ชัดเจนก็คือมีสองสามเจ็ดที่หันมาทางนี้เนาะ
ตัวความปรารถนาเราตั้งเป้าไว้เหมือนกับ
สองสามเจ็ดคิดว่าน่าจะเป็นสองสามเจ็ดเด้อทุกคน
คนจะยิงปืนเขาต้องเล็งเป้าหมายของปืนที่จะยิงว่าเราจะยิงจุดไหน
สองสามเจ็ดนะครับที่แม่ตะเคียนเทพนะครับ เดี๋ยวจะส่งให้ดูว่าใครจะเห็นเลขตัวไหนอะไรยังไงอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เจ้าแม่ตะเคียนเทพ
ก็ต้องยิงต้องเล็งที่เป้าไอ้ตัวเล็งตัวนี้เขาเรียกว่าตัวสมุทัยแหละ
ลองจับตามองดูดีๆทุกคนแอดจะส่งให้ดูว่าบางทีใครอาจจะเห็นตัวเลขอะไรยังไงก็แล้วแต่
แต่การกำไกปืนยิงไปนะตัวยิงไปนั่นคือตัวทุกข์แหละตอนนี้
เดี๋ยวให้ดูกันนะครับวันนี้วันวิสาขบูชาด้วย
นะตัวรูปตัวนามเปรียบเทียบให้ฟัง ว่าสมุทัยนะตัวความปรารถนา และการที่จะไปเกิดเป็นมนุษย์ไปเกิดเป็นเทวดาไม่ใช่ความปรารถนานำให้ไปเกิด แต่ตัวความดีคือบุญกุศลต่างหากนำให้ไปเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดา เกิดด้วยอำนาจกุศลกรรมฉะนั้น
นะครับเดี๋ยวเราไปดูไปดูกันทุกคน
การเกิดในภพภูมิจะเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นเทวดา
นะครับใครเห็นตัวไหนก็พิมพ์มาได้เด้อ
ขึ้นชื่อว่าการเกิดมันเป็นเรื่องของขันธ์ใช่ไหม
เอฟซี นะครับเอจะส่งดูมันมืดให้เอฟซี ได้ชมกัน ไอ้ที่ดังๆคือคนทาแป้งนะทุกคนแป้งเยอะทาเยอะเลยทุกคน
การเกิดของรูปการเกิดของนามมันเป็นเรื่องของทุกข์ซะแล้ว
เลขไฟไหม้สองสามเจ็ดทุกคน
ทุกขาชาติการเกิดเป็นทุกข์ทุกขาชาติปุณปุณังเกิดมากมันก็ทุกข์มาก
ปาฏิหาริย์แล้วนะครับทุกคนเลขไฟไหม้เนาะเมื่อกี้เนี่ยนะครับสองสามเจ็ด เดี๋ยวเอจะส่งตัวนี้ให้ดูนะครับเผื่อใครเห็น
การเกิดมันเป็นทุกข์ ผู้ใดปรารถนาการเกิดผู้นั้นชื่อว่าปรารถนาทุกข์ยินดีในทุกข์
เลขอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาในคลิปได้เด้อนะครับ ใครเห็นตัวไหนจะคอมเมนต์มาในคลิปได้เด้อทุกคน
ถ้าเราปรารถนาทุกข์ยินดีในทุกข์เราก็หนีกองทุกข์ไม่ได้
อย่าง เอฟ ซีดูด้วยตาของท่านเองนะครับบางคนก็บอกว่าแอดส่ง ให้นานๆหน่อยนะครับเดี๋ยวจะส่งให้นานๆหน่อยครับ
ทุกข์เพราะการเกิดเกิดมาแล้วก็ต้องแก่แก่แล้วก็ต้องเจ็บเจ็บแล้วก็ต้องตายนี่แหละจึงบอกว่าการเกิดของขันธ์น่ะมันเป็นเหตุนำทุกข์มาให้
ใครลองลองเฮมองดูดีต้อง จับตามองดูดีว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ
ทุกข์อยู่ที่ไหนอยู่ที่ตัวอุปาทานเข้าไปยึดไปถือ
เห็นเลขไหมครับ
สุขสำราญอยู่ที่การปล่อยการละการวาง
ยังไม่เห็นหรอ อ๋อครับผมอาสาธุ
เราจะละจะวางสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ใกล้เช่นว่าเรานั่งใหม่ๆสบายไหมญาติโยมสบายสินะ แต่พอนั่งไปสักไม่ชอบ
ดูกันชัดๆเพื่อมีเลขชอบทุกคนนะ
เมื่อไม่ชอบแล้วก็ทำไงพอนั่งเป็นทุกข์ก็ปรารถนาการเปลี่ยน ตัวปรารถนาการเปลี่ยนตัวนี้คือตัวสมุทัยคือตัวโลภะล่ะ ปรารถนาย้ายมาพลิกขวา ถามว่าปรารถนาการเปลี่ยนไปทางขวาแล้วจะไม่ทุกข์ปรารถนาการเปลี่ยนนี้เป็นตัวสมุทัย
แอดกำลังมองหาเลขที่เลขเร็วนะครับเลขลอยมีไหมครับวันนี้ไม่มีเนาะ
แล้วทิฏฐิเข้าไปอิงอาศัยเข้าใจผิดคิดว่าเปลี่ยนไปแล้วจะไม่ทุกข์เห็นไหมญาติโยม
จับตามองดูเลขลอยเผื่อมีเนาะครับทุกคน งวดที่แล้วได้เลขลอยสามตัวตรงๆเลขท้ายสามตัวนะครับ
ไอ้ตัวสมุทัยมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ใกล้
งวดนี้มีหรือเปล่าไม่เห็นนะครับ
พอไม่มีสติแล้วก็เปลี่ยนไปตามอำนาจของความพอใจ ขณะที่ยกขณะจริงๆแล้วนะมันก็คือเราไม่รู้ตามความเป็นจริงก็พลิกซ้ายย้ายมาพลิกขวา
ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนนะเพราะว่าอยู่ตอนนี้อยู่วัดเนาะ วันวิสาขบูชาวันเวียนเทียนนะครับทางวัดก็เปิดธรรมะ
พอพลิกไปทางขวาอาการเก่าทุกเก่าดับไป
รอพุทธศาสนิกชนมาเวียนเทียนเนาะก็เลยมีเสียงแทรก
เห็นทุกข์ใหม่ความทุกข์
ธรรมะด้วยเนาะขออภัยทุกคนทุกคนทุกท่านด้วยครับ
มากมันดับไป เห็นทุกข์สำคัญว่าเป็นสุขไอการทุกข์มันคลายลงเรานั่งพลิกซ้ายก็
มันไหม้แล้ว
จ้าเ
คือทุกข์นั่น
อืม
พราะว่าที่ทำมุงหลังคาเสร็จก็จะเป็นเลขตัวนั้นอ่ะศูนย์สามสอง
แหละเปลี่ยนไปพลิกขวาก็คือทุกข์นั่นแหละเปลี่ยนไป
แล้วได้เห็นเอเลขอื่นอีกไหม
พอเราเปลี่ยนไปแล้วมันก็เป็นทุกข์อีกใช่ไหมไอ้ตัวความปรารถนาครั้งแรกมันเป็นเหตุให้เกิด
ไม่เห็นอ๋อ เลขสองสามเจ็ดนี่ชอบไหมสองสามเจ็ด
ชอบสามเจ็ด
ทุกข์ใหม่
สามเจ็ดอ๋อ
และอิริยาบถที่เราเปลี่ยนไปนะอิริยาบถใหม่ที่เราเปลี่ยนไปมันปิดบังทุกข์เก่าไว้
ชอบสามเจ็ด นะครับชอบสามเจ็ดก่อน ชอบสามเจ็ดโอ้วันนี้มาเวียนเทียนด้วย
ที่นั่งเก่าก็คือทุกข์นั่นแหละ
พาหลานมา
อาการที่ทนอยู่ในสภาพใจตามความเป็นจริงโอ้มันเป็นอย่างนี้ถ้าเราเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนี้ใจของเราก็จะไม่เกิดความทุกข์
คนนะครับอ่าขอโชคลาภกันนะครับสา
แต่ถ้าเรามีปัญญาเข้าไปรู้ตามความเป็นจริงแล้วว่าที่นั่งพลิกซ้ายอยู่ทับอยู่น่ะมันเป็น มันไม่ใช่เรากายก็เป็นรูปจิตก็เป็นนามไม่ใช่เรา
หนุ่มไหม้หมดแล้วทุกคนไหม้ทูบ ทูบที่ไหม้เมื่อกี้นี่ไฟไหม้อย่างแรงครับหมดแล้วนะครับแต่ว่า
แล้วเราอิริยาบถนี้มันไม่เป็นสัปปายะไม่เป็นที่สบายเรานั่งไปแล้วก็ไม่สบาย
สองสามเจ็ดก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยทุกคนจับตาที่สองสามเจ็ดกัน จับตาที่สองสามเจ็ดกันนะครับ
เราก็ต้องเปลี่ยนนะอิริยาบถนี้ไม่เป็นสัปปายะไม่เป็นประโยชน์
อ่าสาธุสาธุก็ขออนุญาตล่ำลากันไปนะครับ ทุกคนขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปัง รวยรวยกับ
แล้วก็เปลี่ยนท่านกล่าวไว้ในคัมภีร์ฎีกาวิสุทธิมรรคไว้ว่า
เจ้าแม่ตะเคียนเทพนะครับก็สรุปเป็นเลขนี้ครับโค้งสุดท้ายเดี๋ยวจะมาตามให้อีกรอบหนึ่งนะเผื่อ
วินาคณิกะสมาธิวิปัสสนังนัสสัมภวติ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ต้องกดติดตามรอเรื่อยๆนะครับเผื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะ ลงให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับแอดจะมาเรื่อยๆเนาะทุกคน
วิปัสสนาถ้าเว้นเสียซึ่งคณิกะสมาธิเสียแล้ว
ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆกับเลขสองสามเจ็ดนะครับ
วิปัสสนังนัสสัมภวติวิปัสสนาเกิดไม่ได้เลย
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม สาธุ นะครับทุกคน นะครับทุกคน สาธุเลยทุกคนครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ
วัดเทพรักษาวนารามทุกคนนะครับวัดเทพรักษาวนาราม สาธุ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มาเนี่ยทุกคนนะครับศาลาจะใหญ่นิดนึงเนาะ
โอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก
ใครเห็นคลิปนี้ขอสาธุด้วยนะครับ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ครั้งแรกในชีวิตค่ะ โอ้ยอยากได้ครั้งแรกในชีวิต
ใครเห็นคลิปนี้ขอให้สาธุด้วยเด้อครับสาธุแล้วรวยสาธุแล้วก็มีโชคมีลาภสาธุและบุญกุศล วาสนาบารมีปกปักรักษาด้วยจ้ะ วัดเทพรักษาวนารามวัดบ้านจำเบงนะทุกคน เดี๋ยววัดที่ไหนอยากให้แอดไปถ่ายทำก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยเด้อนะครับที่ไหนก็ตามมาโทรแจ้งบอกด้วยนะครับเดี๋ยวแอดจะไปถ่ายทำให้นะครับ มีเรื่องราวดีๆนะครับสาธุ บางคนก็พาลูกพาหลานนะกรรมการมาเวียนเทียนกันเด้อทุกคนนะครับ สาธุทุกคน
ดับเด้อดับเทียนเด้อ ก็ใครไปชุบทางโน้นก็ได้เทียนดอกไม้เทียนวางนี่ ครับอ่า